เก็บฝายยังไอ้เก็บหินยังบ่นอีก
จะคะไม่บ่นไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
โดนไล่ค่ะ โดนไล่ค่ะ โดนไล่มาทางนี้ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าสังคมไม่ต้องการ
ผมไม่ต้องการค่ะเขาอยู่เฉพาะดำเหลืองลายค่ะ
ยกมือนี่หมายความว่าพอแล้วใช่ไหม
หิวค่ะ หิว
ขอสองกล่อง
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย คนละทุเรศแม่มันเป็นหน้ากันแน่ สนใจอ่ะสนใจก็นี่หมด โอ้ยทุเรศแล้วมันเอา โอ้ โอ้ทุเรศเลยคนเรา มีกำกำบัดส่วนรวมเลยอ่ะ
มาลูกมาช่วยกัน
พอแล้วกัน ฮัลโหล